ข้างหลังมันมีรูโหว่เห็นหนังศีรษะขาวๆก็คือผมมันน้อยลงที่
พี่แอมมีผู้ช่วยไหม
หลักๆเลยมันคือแชมพูฮาวิล่าห์ก็คือใช้แทนแชมพูปกติของเราไปเลยพี่อันสระวันหนึ่งประมาณ2รอบหรือ3 รอบเลยด้วยซ้ำผมอยากให้ทุกคนได้ลองแล้วทุกคนจะสบายใจ
อืม อ่ะใช้สองรอบพอ ไม่มันเลยเออไม่มัน
พอมารอบที่แบบอายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าผมมันจะหยิกฟูไหมผมมันจะบางไหมผมมันจะขาดน้ำหนักหรือเปล่า พอมาใช้ havilah มันไม่ร่วงแล้วมันจะมีลายลูกผมขึ้นมา มันก็เห็นผลดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถึงกล้ามาเล่าให้ฟังว่าลอล่าเลือกแล้วนะ
ตอนที่หนูเล็กท้องอ่ะบอกเลยว่ามันเจอมากๆคือเรื่องผมร่วงก็มาเจอของ havilah ค่ะ พอเปิดเข้ามาใช้ปุ๊บสระปั๊บเนี่ยหอมมากเลยอ่ะแล้วที่สำคัญตรงที่แบบว่าเป็นแสกลึกๆอ่ะตอนนี้คือดีขึ้นมากๆ วันนี้คือพอใช้แล้วอ่ะมันเห็นผลจริงๆค่ะ ว่าผมเรากลับมาแล้วนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจและมั่นใจกับ havilah นะคะ
ผมจะร่วงแบบเยอะมากอะเยอะจนถึงขั้นขนาดแบบเครียดเขาไปใช้แชมพูอยู่ตัวหนึ่งแนะนำแชมพูฮาวิล่าครับเป็นแชมพูสมุนไพรได้ลองใช้ดู ปรากฏว่า มันสบายหัวดี แล้วก็กลิ่นมันก็หอมด้วย เราได้ลองใช้มาประมาณสักเดือนกว่าๆมันก็ผมร่วงน้อยลง ใครที่มีปัญหาเรื่องผมนะครับ ก็อยากให้ลองแชมพูฮาวิล่าแล้วก็โทนิคของ
ผมเสียมากๆนะคะ ทั้งขาดหลุดร่วงนะคะ และก็เพิ่งมาจากเจ้าตัวนี้นะคะ havilah ก็สามารถช่วยให้ผมเราเนี่ยมีการงอกใหม่ หรือว่ามีการยาวใหม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งใช้ประมาณสัก 2-3 เดือนนะคะ ผมจะดูแบบดกดำหนาขึ้น แล้วก็จะมีผมเกิดใหม่